สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหมักดินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหมักดินเพื่อเฮ็ดหยังสิอ่ามีอ่าโครงการสิปลูกหอมบั่วเลยพี่น้องจ๋าในบริเวณบ้านแล้วก็สิปลูกใส่เข่งเนาะจ้ะเพราะว่าพื้นที่บ่พอที่นี่อ่าดินที่ใช้นี่เนาะเบิ่งในตำราเบิ่งในอั่น YouTube เพิ่นก็บอกว่าให้ต้องหมักดินเนาะค่ะซึ่งมีสูตรอยู่ อ่าส่วนประกอบอยู่สามอย่างก็คือดินเนาะค่ะ แล้วก็มีแกลบ มีอ่าปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยขี้งัวบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่ยายนางดินนี่ก็ไปเอามาจากอ่าไร่จากนาจากโน่นสวนพุ่นเนาะพี่น้อง ใส่รถมอเตอร์ไซค์มาอย่างดีเนาะพี่น้องจ้ะ <laughs> หนักก็หนักเนาะค่ะ เอามานี่เพิ่นก็เป็นดินเอกริมๆโพนเนาะค่ะก็เป็นมันเป็นก้อนเอามาตั้งแต่พุ่นปลายฤดูฝนพุ่นพี่น้องจ๋าเพื่อเตรียมตัวสิปลูกนี่ล่ะก็เลยต้องมาเคาะมาตีเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นเป็นเป็นเป็นก้อนเนาะค่ะเพราะว่าดินไอ้ข้างโพนน่ะเนาะพี่น้องจ๋านี่ก็ตีกันไปเคาะกันไปเนาะจ้ะพี่น้อง คิดอยากปลูกมักปลูกผักเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่แหละพอตีละเอียดแล้วก็เอาอันปุ๋ยคอกเข้ามาใส่เนาะค่ะที่ยายนางเฮ็ดอยู่นี่ก็คือเพิ่นตามตำราเพิ่นบอกว่าให้อ่าปริมาณส่ำๆกันเนาะค่ะก็คือหมายความว่าดินเนี่ยสามถังแล้วก็อ่าปุ๋ยคอกขี้งัวเฮานี่ก็สามเนาะค่ะส่วนแกลบเนี่ยยายนางเอาเป็นประมาณสองเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเอ่อเฮ็ดเร่งด่วนบ่ได้หมักเป็นอาทิตย์คือเพิ่นบอกเนาะค่ะพี่น้องอ่าเพราะว่าจั่งใดฮู้บ่เพราะว่าอ่าหอมบั่วเลยยายนางสั่งไปเพิ่นก็สิมาส่งล่ะเนาะจ้ะก็เลยเอ่อมันต้องได้ใช้ดินล่ะอีกอย่างก็คือพอเพิ่นมาส่งเฮาสิอ่าหมักดินให้มันครบอาทิตย์นี่มันก็จั่งใดล่ะอ่าต้นหอมเฮามันก็คือสิเสียสิเน่าไปเอาเอาง่ายๆก็คืออยากปลูกไวๆอะล่ะพี่น้องจ๋าก็เลยสิหมักไว้อ่ารอท่าเบิ่งว่าอันพันธุ์ของหอมบั่วเลยเพิ่นสิมาส่งมื้อใดเนาะค่ะก็เลยหมักหมักอ่าหมักดินไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยก็สามสูตรสามอย่างสามสหายผสมเข้าไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋ารู้สึกว่าเอ่อแกบนี่สิหลายเติบในช่วงหลังยายนางก็เลยมาเพิ่มดินเข้าไปอีกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าแกลบนี่ถ้าบ่หมักแกลบดิบนี่ถ้าบ่หมักกะมันสิเป็นอันตรายต่อพืชเฮาปลูกเพิ่นว่าเนาะค่ะตามตามตำราแต่ว่าอ่าชาวบ้าน หรือว่าตัวยายนางเองปลูกผักอิหยังก็เอา แกบเอาปุ๋ยคอกเฮานี่ล่ะใส่เนาะจ้ะก็บ่มีผลกระทบอิหยังแต่ว่า ว่าบ่มีผลกระทบก็มีอยู่หน่อยนึงเนาะจ้ะยายนางเอาแกบไปใส่ข่าน่ะพี่น้องมีต้นนึงเพิ่นเหลืองเนาะค่ะ เห็นก็สิคิดว่ามีผลกระทบมาจาก เอาแกบดิบนี่แหละเนาะไปใส่เพราะว่ายายนางเอาแกบดิบไปใส่เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นบอกว่า อยากให้มันแตกหน่ออยากให้มันงามให้เอาแกบใส่เนาะค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าแกบอิหยังก็แกบกับแกบพอแกบมากอะยายนางก็โกยใส่เนาะจ้ะแต่ว่าต้นอื่นเพิ่นบ่เป็นหยังก็เป็นต้นนึงเนาะค่ะใบเพิ่นเหลืองเนาะจ้ะ เนี่ยก็ผสมคลุกเข้ากันเข้าไปเบิ่งแล้วก็คือแกบเพิ่นสิหลายก็เลยช่วงหลังๆก็เอาดินกับ ปุ๋ยคอกผสมเข้าไปอีกเนาะจ้ะพี่น้อง สูตรเร่งด่วนอ่าส่วนอ่า อย่างที่สามที่เอาใส่เพิ่นก็ว่าบอกให้ใส่น้ำอิหยังเนาะ อ่าอินทรีย์สังเคราะห์อิหยังเพิ่นนั่นพี่น้องยายนางก็เพิ่งเฮ็ดบ่ทันได้ถึงเดือนอยู่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ฉุกละหุกก็เลย เอ่อเพิ่นก็บอกว่าใส่น้ำเปล่าก็ได้เนาะจ้ะก็เลยยายนางก็เลยสิหมักใส่น้ำเปล่าล่ะพี่น้อง เนี่ยผสมแล้วก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ นั่นพี่น้องอ่าในกล่องนี่อาจสิเพี้ยนไปหน่อยนึงแต่ว่าอ่า ตามหลักความเป็นจริงแล้วส่วนผสมนี่เพิ่นเป็นดินดำคำเนาะค่ะ แนมเบิ่งก็คือสิแกบหลายแต่ว่าตามหลักเป็นจริงแล้วบ่ได้บ่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะจ้ะ ก็ลองเบิ่งว่าอ่าเฮาหมักแค่ สองสาม มื้อนี่มันสิมีผลกระทบอิหยังบ่เนาะจ้ะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ อ่ารดด้วยน้ำเปล่าเนาะจ้ะ ไผมีน้ำอินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ เอารดได้เนาะจ้ะพี่น้องตามหลักที่ถูกต้องเพิ่นก็ให้เฮ็ดจั่งซั้นหรือว่าน้ำอิหยังเพิ่นว่าจาวปลวกอิหยังจักอย่างน่ะพี่น้องจ๋ายายนางก็บ่รู้นำเพิ่น <laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่มาปรุงดินผสมดินเนาะจ้ะพี่น้องตามธรรมดาก็ปลูกลงดินลงอิหยังเลยแต่ว่าเทื่อนี้ยายนางสิปลูกใส่เข่งเนาะค่ะ เพราะว่าพื้นที่มันบ่พอก็เลยต้องปรุงดินผสมดินตามที่ได้ศึกษามาใน YouTube นั่นน่ะพี่น้องเอ๋ยก็เป็นกำลังใจให้ยายนางแหน่เด้อว่าผลมันสิออกมาจั่งใดมันสิมีผลกระทบต่อ อ่าหอมบัวเฮาจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยพอรดน้ำแล้วก็คลุกเคล้าผสมให้มันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าเห็นเพิ่นว่า อ่า น้ำผสมแล้วจนกระทั่งเฮาบีบปั้นแล้วก็คือมัน มันติดกันอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็หมักไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เพิ่นว่าเนาะจ้ะหรือว่าบางตำราเพิ่นก็บอกว่าใช้ได้เลยก็ได้ว่าซั้นเนาะ แต่ว่านี่ยายนางสิอ่าหมักไว้ก่อนรอให้หอมบั่วเลยเพิ่นมาส่งก่อนเนาะจ้ะว่าสิมาจักมื้อเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็อ่าสิมา หมัก เปลือกบักพร้าวพี่น้อง นี่ก็สับไว้แต่โดนแล้วแต่บ่มีโอกาสสิมาหมักอ่าเปลือกบักพร้าวนี่ได้มาจากไสก็คือได้เฮ็ดขนมหวานเอ่อ สู่พ่อแม่พี่น้องกินล่ะพี่น้องจ๋าก็ใช้บักพร้าวสดบ้านเราเนาะค่ะก็เก็บสะสมเปลือกเพิ่นไว้ก็ว่าจักมื้อหนึ่งคือสิได้เฮ็ดประโยชน์ก็ได้เฮ็ดอีหลีพี่น้องจ๋าก็มาสับเป็น ชิ้นน้อยๆน้อยๆแล้วก็สิมา หมักไอ้ เปลือกเพิ่นเนาะจ้ะ เปลือกบักพร้าวนี่ค่ะเพื่อที่ได้เอาผสมดินแทนแกลบนะพี่น้องจ๋าแทนแกลบเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าที่เพิ่นขายเพิ่นมัน อ่าละเอียดยิบเลยเนาะแต่ว่าของยายนางก็เป็นแบบนี้ก็ตามมีตามเกิดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่พออันได้มาแล้วเราก็สิเอามา ผสมน้ำเนาะค่ะตามหลักเพิ่นก็บอกว่าผสมอัน อิหยังล่ะ อินทรีย์น้ำอินทรีย์สังเคราะห์แสงอะเนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่ายายนางก็บ่มีคือกันแล้วก็เลยผสมน้ำเปล่าไปก่อนแล้วทีนี้เราก็ต้องมาเติมน้ำเพิ่นทุก ทุกมื้อเนาะค่ะหรือมื้อเว้นมื้อก็แล้วแต่เนาะค่ะแล้วก็ พอมีอินทรีย์สังเคราะห์แสงยายนางก็สิเอามา อันนี้ใส่เนาะค่ะเพราะว่าต้องหมักไว้เป็น หลายมื้อหลายเดือนเห็นเพิ่นว่าเนาะจ้ะพี่น้องนี่ยายนางก็สิคอยเบิ่งคอยสังเกตเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มีมีแกบอยู่แต่ว่าอันอันนี้สิหมักหมักเพิ่นไว้เพื่อว่ามีโอกาสได้ใช้นี่ก็ปิดไว้เนาะค่ะ ปิดไปแล้วก็มาเติมน้ำเรื่อยๆ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจถ้าเฮ็ดบ่ถูกต้องหรือเว้าหยังบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยเด้อมือใหม่เพิ่งสิหัดเฮ็ดพี่น้องจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เด้อจ้าเดี๋ยวช่วงต่อไปสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ